สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการขยายพันธุ์โหระพาโดยการใช้กิ่งนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่ามีวิธีทำยังไงไปครับอย่างแรกที่เราจะต้องเตรียมในการขยายพันธุ์โหระพาโดยการปักชำนะครับ ก็คือกิ่งพันธุ์ที่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกระถางและดินที่เราจะใช้ในการปักชำกิ่งนะครับ พอเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็นำกิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมมาปักลงไปในกระถางที่มีดินที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับพอเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับอีกวิธีหนึ่งจะเป็นการปักชำโดยการไม่ใช้ดินแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีขวดน้ำครับ สำลีจะเป็นสำลีก้อนหรือสำลีแผ่นก็ได้เหมือนกันครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาตัดขวดกันก่อนเลยครับ จะตัดประมาณครึ่งขวดนะครับเสร็จแล้วเราจะได้ขวดมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาตัดส่วนปากขวดออกอีกหน่อยหนึ่งครับเสร็จแล้วเราจะได้ส่วนปากขวดมาแบบนี้ครับ และเราก็จะมาสวมใส่กันแบบนี้นะครับ วิธีการขยายพันธุ์แบบนี้กิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมมาต้องเหลือใบไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนตรงข้อมันเนี่ยนะครับ รากมันจะออกมาตรงนี้แหละครับ ขั้นตอนแรกเราก็รวบมันมารวมกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำสำลีมาพันให้เหนือจากจุดที่เราตัดมันสักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แล้วแต่ความสะดวกครับ เสร็จแล้วนำมาใส่ในปากขวดที่เราตัดเตรียมไว้นะครับ แล้วก็นำไปใส่ในน้ำที่เราเตรียมไว้ครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการขยายพันธุ์โหระพา เพียงแค่ทำตามนี้ก็ มีโหระพากินได้ตลอดเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อเขา หวังว่าทุกคนจะทำตามได้นะครับ ไปลองทำดูครับ